กระแสจิตในสองสถาปัตยกรรม ตอนที่ 1 โครงสร้างแนวระนาบและแนวดิ่ง เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่องแผนผังแห่งนครจิต การเปรียบเทียบโครงสร้างแนวระนาบและแนวดิ่ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นับเป็นปฐมบทแห่งมหาคัมภีร์ชุดใหม่ ที่เราจะมาทำความเข้าใจในสถาปัตยกรรมพื้นฐานของโรงงานผลิตทุกข์ทั้งสองรูปแบบ ในการที่เราจะทำความเข้าใจในกลไกอันซับซ้อนของจิตได้นั้น ปราชญ์ทั้งฝ่ายเถรวาทและมหายาน ต่างก็ได้พยายามสร้างแผนผังหรือแบบแปลนขึ้นมา เพื่ออธิบายโครงสร้างและการทำงานของสิ่งที่มองไม่เห็นนี้ แต่ทว่าแบบแปลนที่ทั้งสองฝ่ายได้วาดขึ้นนั้น มีมุมมองและมิติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ความเข้าใจในความแตกต่างของสถาปัตยกรรมพื้นฐานนี้ คือกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูไปสู่ความเข้าใจในรายละเอียดทั้งหมด สถาปัตยกรรมแบบแรก เถรวาท แผนผังในแนวระนาบ พระอภิธรรมของฝ่ายเถรวาทนั้น ได้นำเสนอแผนผังของจิตในลักษณะของการวิเคราะห์ในแนวระนาบ นั่นคือ การมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เป้าหมายคือการชำแหละ หรือรื้อประสบการณ์ในแต่ละชั่วขณะจิต ให้เห็นถึงส่วนประกอบที่เล็กที่สุด สถาปัตยกรรมนี้จึงมีลักษณะเป็นดังประชาธิปไตยในชั่วขณะ ที่ซึ่งจิตและเจตสิกทั้งหลายทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มก้อนที่เท่าเทียม โครงสร้างหลักประกอบด้วยจิต 89 ประเภท และเจตสิก 52 ประเภท ซึ่งเป็นพลเมืองทั้งหมดของนครจิต กลไกการทำงาน อธิบายผ่านวิถีจิต ซึ่งเป็นกระบวนการเกิดดับอย่างรวดเร็วของจิต และเจตสิกที่ทำงานต่อกันเป็นทอดๆ เพื่อรับรู้อารมณ์เพียงอย่างหนึ่ง แล้วก็ดับไป อุปมาเปรียบเสมือนการหยุดภาพยนตร์ไว้หนึ่งเฟรม แล้วใช้แว่นขยายส่องดูรายละเอียดของพิกเซลแต่ละจุดที่ประกอบกันขึ้นเป็นภาพนั้น โดยไม่ได้ให้ความสำคัญว่า เฟรมนี้เชื่อมโยงกับเฟรมก่อนหน้า หรือเฟรมถัดไปอย่างไร สถาปัตยกรรมแบบที่สอง โยคาจาร แผนผังในแนวดิ่ง ปรัชญาโยคาจารได้นำเสนอแผนผังของจิตในลักษณะของการสำรวจในแนวดิ่ง นั่นคือ การมุ่งความสนใจไปที่ระดับความลึกของจิต เพื่อทำความเข้าใจในลำดับชั้นและแหล่งกำเนิดของประสบการณ์ทั้งหมด สถาปัตยกรรมนี้จึงมีลักษณะเป็นดังองค์กรที่มีสายการบังคับบัญชา ที่ซึ่งวิญญาณแต่ละดวงทำงานอยู่ในระดับความลึกและมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน โครงสร้างหลักประกอบด้วยวิญญาณทั้ง 8 ที่แบ่งตามระดับความลึกดังนี้ 1. ชั้นผิวหน้าในระดับจิตสำนึก คือวิญญาณ 6 ดวงแรกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่คอยมีปฏิสัมพันธ์กับโลก 2. ชั้นกลางในระดับจิตใต้สำนึก คือกาลิตะมโนวิญญาณ ดวงที่ 7 ผู้จัดการที่คอยสร้างอัตตา 3. ชั้นลึกที่สุดในระดับจิตไร้สำนึก คืออาลยวิญญาณ ดวงที่ 8 คลังเก็บและผู้สร้างโลก อุปมาเปรียบเสมือนในการสำรวจมหาสมุทรนั้น โยคาจารย์มิได้สนใจเพียงระลอกคลื่นในผิวหน้าในระดับวิญญาณหก หากแต่สนใจกระแสใต้น้ำที่มองไม่เห็นในระดับวิญญาณเจ็ด และที่สำคัญที่สุดคือก้นมหาสมุทรในระดับวิญญาณแปด อันเป็นที่เก็บตะกอนและเป็นเนื้อน้ำทั้งหมดของมหาสมุทร นี่คือความแตกต่างในมุมมองตั้งแต่ต้น เถรวาทคือนักจุลชีววิทยา ที่มองผ่านกล้องจุลทรรศน์ เพื่อวิเคราะห์เซลล์ในแต่ละขณะ ส่วนโยคาจารย์คือนักกายวิภาคศาสตร์ ที่มองภาพรวมของร่างกายทั้งหมด เพื่อทำความเข้าใจในระบบอวัยวะที่เชื่อมโยงกัน ในวาระต่อไป เราจะมาเจาะลึกในหน่วยงานที่สำคัญที่สุดของทั้งสองสถาปัตยกรรม นั่นคือ คลังเก็บแห่งกรรม เพื่อเปรียบเทียบระหว่างภวังคจิตของเถรวาทกับอาลยวิญญาณของโยคาจารย์ ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร